วงพ่อสามครั้งพร้อมกัน ในการรับฟังพระธรรมเทศนา บัดนี้องค์แสดงธรรมได้เมตตาขึ้นสู่ธรรมาสน์แล้ว เพื่อเป็นการน้อมในการไปปฏิบัติในศาสนพิธีในงานประชุมเพลิงหลวงพ่อแสงทอง ติกขปญฺโญ ที่ท่านได้ละสังขารในวัย 63 ปี 39 พรรษา บัดนี้องค์แสดงพระธรรมเทศนา เมตตาพร้อมแล้วเจริญพรเรียนเชิญ นายจักรกิจ โคตรมณี ซึ่งเป็นลุงของ
ไปนั่ง ไปนั่ง
เรียนเชิญคุณพ่อมัคนายกวัด ได้นำศรัทธาสาธุชนเราไหว้พระสมาทานศีล อธิษฐานมาณเบื้องต้น สมาทานดังๆ พร้อมกัน เรียนเชิญคุณพ่อมัคนายกวัด
เพื่อเป็นการเคารพพระธรรม และองค์พระธรรมกถึก เรียนเชิญทุกท่านได้นอบน้อมอภิวาท โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ โต สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะ วะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณัง ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อามะภันเต
ติปาตา มณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตามณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
นานา เวรมณีสิกขาปะทัง สมา ธิยามิ
อนาทน มณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุ จา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กา เม สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา มณี สิกสมาธิยามิ
สุ รามัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา มัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ
ปัญจสิกขาปทานิ สีเลติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสธาเย
ลำดับต่อจากนี้ไปขอเรียนเชิญ ญาติธรรมทั้งหลาย ได้อาราธนาธรรม โดยทำนองสรภัญญะพร้อมกันนะครับ ลัมมา จาโลกา ธิปติ สหปติ กาตา ชาลิ อัง ทิวรัง อายัง สันติทาสา ตา ปราชา คาชาติกา เห ตุธา อนุกา มังปะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา อนิจจาวัฏสังขาราติ นี่ก็เป็นมื้อ สำคัญ ที่เฮาทั้งหลาย ชาวพุทธ ได้มาร่วมกัน ขอคารวะ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ โดยเฉพาะ หลวงพ่อพระธรรม วชิรสาร ราชสีห์ ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค เจ้าคณะจังหวัด องค์กร และเจ้าคณะจังหวัดองค์ปัจจุบันก็มานำกัน ซึ่งเป็นพระ หนุ่ม แต่ว่ามีความสามารถสูง เพราะฉะนั้น